สวัสดีครับผม Khomsan channel ใน YouTube ครับ มีเพื่อนๆที่กดติดตามของช่อง Khomsan channel สงสัยว่า ผมใช้ไฟฉายอะไรนะครับ ในการลงถ้ำอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผม ซื้อมาใหม่ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาได้ใช้ได้ลงทริปล่าสุด ประมาณสัก2ถ้ำถ้ำ2ถ้ำนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมา เมื่อวานก่อน 2-3 วันนี้นะครับ ทีนี้ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้นะครับ แนะนำก่อนเลยผมซื้อ ไฟฉายนี่มาจากใน Lazada หรือว่า Shopee ครับ สั่งซื้อจาก ในเน็ตมานะครับ Lazada หรือว่า Shopee แต่ว่า สินค้าทั้ง2ตัวนี่ก็คือนำเข้าจากจีน มันอาจจะเป็นยี่ห้อตัวนี้ผมมันมีคาดหัวว่า Headlight นะครับ ตัวนี้ด้วยก็เช่นกัน แต่ว่ารุ่นมันจะต่างกันนะครับ รุ่นนี้ เป็น ที่ผมบอกไปคือผมเคยใช้แล้วนะครับ ที่ลงถ้ำที่2ทริป รุ่นนี้จะเป็น XHP 70.2 นะครับ ก็คือชนิดของหลอดของมันนั่นเองนะครับเนี่ย ไม่รู้เพื่อนจะเห็นไหม มันคงไม่น่าเห็นนะครับ ลองไป อันนี้คือ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพื่อนต้องไป search ในหรือว่าไปลองไปเสาะหาดูอีกทีก็ได้นะครับ แต่ผมจะพูดคร่าวๆ อาจจะไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกอะไรมากนักนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XHP 70.2 ตัวนี้เป็นรุ่น XHP 90 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารูปลักษณ์ภายนอก มันจะต่างกันนะครับ XHP 70.2 อันเนี้ย XHP 90 แต่ว่าความจริงรุ่นใหม่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีออกมาแล้วนะครับ 90.2 แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่า มัน มีลักษณะที่เหมือนกันมากนะครับ ของตัวนี้นะฮะ ผมลองอธิบายคร่าวๆนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของ XHP 70.2 หลอดนี้ ที่ผมใช้ไปลงถ้ำนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรอะ Alonefire นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Alonefire ตัวนี้ไม่ได้ระบุนะ Alonefire คือแบรนด์ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบรนด์ต่างๆ 2 ตัวเนี้ย มันจะเป็นน่าจะเป็นสินค้าที่สั่งทั่วๆไปแล้วเอามาประกอบเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโคมเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่สงสัยแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่แน่มาเจาะลงแล้วนะครับ ตัวนี้ ที่ผมซื้อมาในราคาตัวนี้น่าจะประมาณ400กว่าบาทนะครับ ผมได้ไฟฉายมาแล้วก็ได้ถ่านสีเหลืองตัวเนี้ยมา3ก้อนมันให้มา3ก้อนราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับ รูปร่างภายนอก ก็จะเป็นแบบนี้ครับดูโคมไฟนะครับ ดูโคมไฟตัวนี้จะเป็น หัวเนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันสามารถหมุนได้เห็นไหมหมุนได้รอบทิศทางเลย แล้วก็ซูมได้อย่างนี้ซูมเข้า อันนี้คือถ้าดึงออกนี่จะซูมเข้านะสกปรกหน่อยไม่ว่ากันนะครับของใช้งาน ถ้าจะให้มันกว้างๆก็ ดันเข้าไปนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับมี3โหมดมีโหมดสว่างสุด แล้วก็สว่างปานกลางแล้วก็โหมดกระพริบครับ มี3โหมด สายให้มาเป็นยี่ห้อตัวนี้มันเป็น Headlight ข้างในมันจะมียางซิลิโคนใสๆเป็น ซิกแซกอยู่นะครับ2เส้นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันทั้งซ้ายขวานะครับ ลังแบตลังถ่านตัวนี้ให้มา มีใช้สำหรับถ่าน16850อยู่3ใส่ได้ประมาณ3ก้อนนะครับ3ก้อน นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะซื้อแบตเตอรี่อะไรด้วยนะครับอันนี้คือผมมาจะเอามา test ให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นั้นเองผม มีอยู่ด้วยกันไม่มากนะครับถ่านกำลังสั่งซื้อนะครับตัวนี้ใช้2ก้อนตัวนั้นก็เหมือนกัน2ก้อนนะครับตัวใหม่ก็เหมือนกันเห็นไหม ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับนี่ ของ XHP 70.2 มันจะเป็นล็อกแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็จะมีตัว output ให้ออกไปใช้ชาร์จอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือด้านหลังของมันนะอย่างนี้ ตัวนี้มีไฟ LED สีแดงเล็กๆนะครับเตือนอยู่ตรงนี้ เวลาเปิดไฟฉายนะครับมันจะสว่างตลอดนะฮะ ด้านล่างเป็นตัวชาร์จแบตนะครับตัวนี้ชาร์จได้ในตัวเลยนะครับสามารถนำสาย USB เข้ามาเสียบได้นะครับ ลืมบอกไปซื้อตัวนี้มามันจะให้สาย USB 1 ตัวแล้วก็เป็นกล่องของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้นะฮะ แค่นั้นเองให้มาตัวเดียวนะครับแล้วก็ให้แบตมา3ก้อนเฉพาะตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้แหละก็ใช้ชาร์จใช้เครื่องชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ อันนี้คือจบตัวนี้เนาะ คิดว่ามันคงไม่มีอะไรก็พื้นๆทั่วไป เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันระหว่าง2ตัวนะครับแต่ว่าจะมาคุยตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น XHP 90 นะครับ ดูหัวมันก่อนเห็นไหมมันจะใหญ่มันจะโตกว่า XHP 70.2 นะครับ ตัวนี้หลอดมันจะโตกว่านะครับหลอด LED XHP 90 มันจะโตกว่าเลยทำให้เคสอะไรต่างๆมันก็โตกว่าตามมานะครับตรงนี้มีก็ทำจากวัสดุเดียวกันครับเป็นอลูมิเนียมอลลอย แต่ว่าหัวเนี่ย ถ้าจะซูมเข้าก็คือดึงออกมาอย่างนี้ครับ ถ้าจะซูมให้มันกว้างๆถ้าจะ ให้มันเป็นวงกว้างก็ดันเข้าไป แต่ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษคือมันหมุนไม่ได้ มันโยกไม่ได้โยกได้นิดเดียวเพราะว่ามันทำร่องไว้ตรงนี้ครับสำหรับล็อก ไม่ให้หัวนี้มันขยับนะครับ เห็นไหม นี่คือด้านหน้าของมันแล้วก็สายเหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Headlight แต่ว่ามันจะมีลาย คาดแบบนี้ ด้านข้าง เห็นไหม อันนี้ นี่ผมขออนุญาตปิดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันกับ XHP 70.2 สายก็ ตัวนี้จะไม่ให้ซิลิโคนมานะครับสายคาดหัวมันจะไม่มียางซิลิโคนซิกแซกเหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าใครจะเอาไปใช้อะไรมันก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนต่อไปเป็นลังแบตครับ ลังแบตตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ไม่ให้ฐานมานะฮะไม่ให้ฐานมาเฉพาะ กับ เฉพาะไฟฉายกับ USB แล้วก็กล่องแค่นั้นเองตัวนี้ราคาประมาณ500 กว่าบาทนะครับ500 กว่าบาทแล้วแต่ร้านเลยนะเช็คดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะ ข้างใน มันจะมี 18650 เช่นกันครับใช้ได้3ก้อนตัวนี้จะใส่ก้อนเดียวก็ได้นะครับ2ตัวนี้นะฮะจะใส่ก้อนเดียวก็ได้แต่ใส่3ก้อนเนี่ยมันก็จะมีเวลา ของมันหน่อยก็ยาวนานหน่อยนะครับลักษณะปิดเดือยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะฟิกอยู่กับที่ แล้วก็ล็อกไป ส่วนตัวเนี้ย มันจะอยู่ กับที่เหมือนกันแต่มันล็อกตรงข้ามเลยเห็นไหมตรงนี้ล็อกนอกแต่เนี้ยล็อกข้างใน ตัวนี้ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะทั่วไปเห็นไหมภายนอกครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้ผมยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวจะมาลองพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวอดใจดูถ่ายคลิปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่2ที่ครับ มีปิดเปิดตัวนี้นะครับ 1 2 3โหมดกับพริบ เหมือนกันนะครับโหมดเหมือนกันแต่ว่าพิเศษคือตัวเนี้ย ถ้าดูดีๆตัวนี้มันจะมีไฟโชว์ระดับแบตเตอรี่อยู่นะครับ มีอยู่4ดวง อันนี้คือระดับความเต็มของแบตเตอรี่ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นมีอีกสวิตช์หนึ่ง เวลากดมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไฟสีแดงกระพริบ นะกดอีกทีก็ดับนะครับ ตัวนี้คือ ลักษณะ รุ่น XHP 90 นะครับ ซึ่งถามว่ารูปลักษณ์ภายนอกอันไหน มันดูแล้วมันดูดีกว่ากัน ตรงนี้มี USB ที่ ต่อเอาไปใช้งานข้างบนใช่ไหมครับ ชาร์จด้านล่าง แต่ว่าตัวเนี้ย จะมีด้านข้างเลยครับ ใกล้กันเลย 2 อัน ชาร์จด้วย แล้วก็เสียบไปใช้งานด้วย มันเหมาะสมสำหรับถ้ากรณีถ้าฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ย ตรงนี้มันจะ ไม่ตกโดยตรงอ่ะพูดง่ายๆตรงนี้มันจะมีนั่นหน่อย อาจจะยางมันปิดไม่ค่อยดี แต่ตัวเนี้ยยางมันจะค่อนข้างที่จะทำมาดีหน่อยครับ เป็นซีล ดีหน่อย แล้วก็แนบสนิทนะ มีจุดเดียวครับนะ ด้านหลัง ก็ พิมพ์เป็น Headlight Headlight เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ระบุยี่ห้อว่าเป็น Alonefire เหมือนตัวนั้นหรือเปล่านะครับ นี่คือรูปร่างภายนอก เปรียบเทียบกันตัวต่อตัว หลังแบตครับ ดูความหนาซะหน่อยนะครับ Dimension ความหนา ตัว 70.2 จะหนากว่านะครับ จะหนากว่า แล้วก็ความกว้างเนี่ย ตัว 90 จะกว้างกว่านะครับ ตัวนี้ก็ พอๆกันนะครับ แบบนี้พอๆกัน แบบเนี้ยลองดูขนาดครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับ อย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาลองแสงสว่างกันดีกว่านะครับ ว่า หลอดทั้ง2หลอดระหว่าง XHP 70.2 กับ XHP 90 อันไหนมันจะสว่างหรือว่าข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ใส่ถ่าน2ก้อน ตัวนี้ก็2ก้อนเช่นกัน ถ่านคนละยี่ห้อแต่ว่าสลับก็เหมือนกันนะครับ สลับกันใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาชม ความสว่างกันครับ ผมจะมาทดลองการเปิดไฟนะครับ ซ้ายมือของผมจะเป็น XHP 70.2 ด้านขวามือขวาเนี่ยผมจะถือ XHP 90 นะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าแสงสว่างที่ได้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก XHP 70.2 ก่อนนะครับ ผมจะลองเปิดไฟดู นี่คือ step แรกครับ แล้วก็ ตัวนี้ผม ตัวนี้คือ มุมกว้างนะครับ คือดันเข้ามาจนสุดบ้องนะครับ ตัวนี้คือมุมกว้างของมันนะครับ ก็แสงที่ได้มันก็จะประมาณนี้ครับ นะประมาณนี้ เดี๋ยวหาอย่างนี้ดีกว่านี่ ประมาณนี้ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ซูมก่อนนะครับ ซูมเอาก่อนนะครับ มันจะเป็นเส้น เพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะเป็นเส้นตรงกลางเห็นไหม เส้นเป็นกากบาทนะครับ กลางหลอด อย่างนี้ครับ อันนี้คือระยะไกลผมจากจุดนี้ไปหาต้นสักต้นนั้นนะครับ ก็ประมาณ 30 เมตรถึง 50 เมตร ประมาณ30 กว่าเมตรนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ step แรกนะครับ step 2ครับ แสงก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับ ถามว่าเห็นไหมก็พอเห็นนะฮะ ลองดูตามลำดับครับ อันนี้คือ ซูมนะครับ ซูมเข้าไปเป็นลำแสงตรงนะครับ ส่วนลำแสงกว้าง เอาใหม่นะฮะ ลำแสงกว้างตอนนี้ มันจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้นไม้ก็จะเห็นเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ดาวลงมาหน่อยก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อีกโหมดนึงเป็นกระพริบนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้ครับ ด้านหลังความจริงมันเป็นไฟแดงๆเพื่อนๆเห็นไหมเวลาเปิดหลอดมันจะเป็นไฟแดงๆโชว์ตลอดเวลานะครับ เห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นเนาะ อย่างนี้ครับ ตามจังหวะมาเลยนะ นี่โหมดแรก โหมด2โหมด3กระพริบก็กระพริบตามครับ ปิดนะครับ ต่อไปเป็นหลอด XHP 90 ครับ XHP 90 แสงแรกครับ เปิด XHP 90 ครับ แบตเตอรี่ชาร์จมาเหมือนกันนะครับ ชาร์จมาเหมือนกัน นี่ 90 ครับ แล้วก็ ดูแสงนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่คือ step แรกครับ ถ้าซูมเอาถ้าซูมเป็นลำแสงกว้างออกไป เพื่อนๆจะสังเกตดูหลอดเห็นไหม มันจะเป็นกากบาทครับ มันจะเป็นเส้นกากบาทแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่องไปที่ต้นสักต้นโน้นครับ นี่ซูมเอา step แรกนะครับ step ต่อไปอ่อนมาหน่อยครับ เห็นไหม แล้วก็ซูมกว้างครับ ได้ประมาณนี้ XHP 90 ครับ นะ แล้วก็ step ต่อไปก็ เป็นซอสครับ หลังไม่โชว์นะครับ หลังหลอดเนี่ยจะโชว์เฉพาะระดับแบตเตอรี่ครับ ปุ่มตัวนี้ก็ เวลา ต้องเปิดเองนะครับเห็นไหม กดก็ใช้ยากหน่อยครับ มันจะไปกระพริบ ต้องกดเองนะครับ เวลาใช้งานปกติมันจะไม่กระพริบนะครับ ต่อไปผมจะลอง มาพร้อมกันนะครับ ระหว่าง2ตัว จะเอาโหมดซูมก่อนนะครับ กดนะครับ เพื่อนว่าอันไหนมันสว่างกว่ากัน ด้านซ้ายมือเป็นตัวนี้เป็น XHP 70.2 ครับ ตัวนี้เป็น XHP 90 ครับ เห็นไหม นี่ครับ ส่องก่อน ส่องก่อน อันนี้ 70.2 ครับ อันนี้90ครับ แสงมันกินกันเห็นไหมครับ ตัวไหนสว่างกว่ากันลองดูเองนะครับ เห็นไหม สังเกตดูนะครับ ผมว่า XHP 70.2 สว่างกว่าครับ นี่รวมแสงกันครับ พอๆกันนะครับผมว่าผมไม่ได้ใช้ลักมิเตอร์จับนะครับ ต่อไปซูมครับ ซูมครับ ซ้ายมือเป็น XHP 70.2 ครับ ขวามือเป็น 90 ครับ เส้นมันจะเป็นกากบาทเห็นไหม จะเห็น XHP 90 จะ เห็นเส้นกากบาทชัดกว่าครับ ลองส่องไกลๆครับ เปรียบเทียบกันดูฮะ อันไหนเข้มกว่า ลองดูนะครับ อันนี้บทแรกนะครับ โหมดไฮนะครับ สลับกันครับ ความร้อนเริ่มมีครับสำหรับ XHP ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ต่อไปเป็นโหมด โลครับ โหมดโลครับ ต่อไปเป็นซอสนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ XHP 90 มันจะกระพริบ ช้ากว่า XHP 70.2 ครับ นี่ปิดหมดครับ โอเคครับ